FC นะคะ มาแล้วทีมงาน ชาวบ้านที่น่ารักบ้านสรศรีอุ้ยวันนี้ใครมา เมื่อวานไม่เห็นเขาทั้งวันเลยวันนี้โอ้โหนี่ไงญาติ เดี๋ยวมืดจัง นี่ญาติเรามาแล้วจ๊ะเอ๋นี่ เมื่อวานไม่เห็นมาเนาะ
เป็นหวัดเลยไปอบรมไปอบรม
เอาเป็นหวัด เหรออบรมอะไร
ไอ้ caregiver
อ๋อ
ดูแลผู้สูงอายุอ่ะอยู่อนามัย
โอ้ยสุดยอดมากเลย
ไม่ได้ไปทำงานหรอกไปเอาความรู้
อ๋อไปเอาความรู้เยี่ยมนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นผู้นำชุมชนก็ทานข้าวมาหรือยังคะ
กินแล้วค่ะ
ทานแล้วอ่ะนั่งก่อน นั่งก่อนวันนี้จับจีบผ้าเหมือนเดิมเนาะ เสือ ช่องใหญ่มาแล้วเสือเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> บอกแซวแซวแซวญาติจี นู่นนู่นเสือ
ว่าให้ค่อยอันนั้นว่าให้ค่อยข้างเนาะ ไม่เอา
อ้าวอ้าวโอ้วันนี้กินกาแฟแต่เช้าเลยนะ
เช้านี้
วันนี้กินกาแฟแต่เช้าเลยเนาะ
คมแท้
ป้าที่บ้านนะกินขมนะ
ค่ะสวัสดีจ้า
อืม
ไปกินข้าว
อ่ะแล้วนิตยาล่ะนิตยา
ไปสั่งน้ำกับ
อืม
ป้อมเด้อ
ต้องมากินข้าวก่อน
กินข้าวมาแล้ว
กินข้าวแล้ว
กินข้าวกินน้ำก่อนจ้า
อ๋อ กินข้าวแล้ว
เมื่อคืนนี่ว่าสิกินข้าวแรงน้ำกันผัดล่ำแล้วผัดเมื่อหมดแล้วเมื่อปลาหมดเลย
อืม
ต้มปลาเต็ม
จ้า ไม่หันมา
หายหมดแล้ว
ไปหมดแล้วเพราะว่ามันมืดเร็ว เออเขาก็อยากกลับเฮือนนะเนาะ หุงหาอาหารเนาะ
เดี๋ยวไปดูงานกันนะคะ
โอเคค่ะจ้าจ้า
มาทีหลังค่ะ
อ่ะเนี่ยทีมผูกผ้ามาแล้วนะคะ
มาน้ำหลังกับมี อาหารแล้วบ่ลูก
นี่นะคะ
วันนี้ผู้ใหญ่ปานไม่มาเมียผู้ใหญ่มา
มาอยู่
เออ
ไปดันดินที่
อ๋อจ้าจ้ามาแล้ววันเกิด นี่นะคะ นี่นะน้องฟางวันนี้ Happy Birthday นะคะ Happy Birthday to you นะไปไหว้องค์ปู่ก่อนนะ <laughs> เนี่ยวันนี้วันเกิดน้องฟางนะ FC เดี๋ยวจะพาไปทำบุญนะคะ นะคะก็อยู่ในช่วงของการเตรียมงานนะคะ ตอนนี้ชาวบ้านก็มาแล้วนะคะลุงเสือทำอะไรเนาะนะคะวันนี้ลุงเสือก็มาช่วยงานแต่เช้าเลย นะเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตลุงเสือ เจอใครเจอใคร เจอใครอ้าวลุงเสือเฮ็ดหยังลุงเสือ นั่งทำอะไรผู้เดียวน่ะปอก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 นั่นน่ะ
มาใส่ยังถาม
อ๋อ
จะไปอยู่ไสยังถามบ่จักเด้
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นบ่ใครมักเว้ามักจาคือลุงพล
<laughs> อ๋อลุงเสื
อ้ายกันอยู่
อเพิ่นไม่ค่อยพูดเหมือนลุงค่ะ
อ้ายกับน้องคือกันเห็นบ่คือกัน
พูดน้อย ใช่ค่ะพี่กับน้องคนละสไตล์กัน
แม่น
ค่ะคุณลุงมาจากไหนคะเนี่ย
มาแต่อัน บ้านอยู่อำเภอม่วงอยู่ขอนแก่น
อ๋อวันที่10มีงานนะคะที่นี่
อืม
งาน
ผม
งานฉลององค์ปู่ประจำปี
มาเรื่อยอยู่ ผมมาเรื่อยอยู่เพิ่นบวงสรวงผมก็มาเบิ่ง
ค่ะก็มาโรงทานเด้อวันที่10เขามีโรงทานแจกอยู่ทาง
ครับครับ
ข้างในนะคะ
โอ้มื้อเพิ่นบวงสรวงใหญ่ที่แรกผมมาคนแฮ่งหลายคักเนาะ
เนี่ย จ้ะ โอ้หลายอย่าลืมประชาสัมพันธ์ในเด้อค่ะคุณลุง
ครับครับโอเค
ค่ะเพราะว่าเผื่อจะมีน้องๆเด็กๆมา รับโรงทานอะไรเงี้ยมาทาน
โอเคโอเค
ค่ะนะ
จังว่าเห็นอ้ายเพิ่นมานั่งอยู่นี่ก็เลยถามข่าวลุงพลไปจั่งใด
อ๋อค่ะค่ะก็โอเคแหละ นี่นะคะลุงเสือก็กำลังจะอะไรนะ ติดตั้งอะไรนะโมบาย ติดตรงไหนอีกลุงเสือติดตรงไหนอีกอ๋อติดตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ FC ติดตรงนี้เพราะว่าตรงทำแล้วนี่สวยมากเลยดู
จังว่าเพิ่นเฮ็ดงามอยู่
เออนะประดับสวยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับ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 
จ้ะ อย่าลืมประชาสัมพันธ์ในเด้อค่ะ
ครับครับ
จ้ะเพราะว่าชาวบ้านจะได้รู้ อืม อืม ลุงเสือก็จะมาประดับโมบายนะคะมาลุยงานแต่เช้าเลยนะคะนี่นะคะ
กินแล้ว
กินแล้วอ้าวฝีมือนะคะของลุงเสือนะคะ สวยงามมากดูแล้วเด่นเลย นะเด่นนะคะสวยงามมากเลย มาจีบผ้าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะสุดยอดมากเลยนะคะ เรานี่ทำไม่ได้นะ
ทีมแม่บ้านมาก็
เออเรานี่ทำไม่ได้นะทำไม่เป็นด้วยนะ
ช่วยงาน เห็นค่อย
นี่นะคะ FC เกาะติดสถานการณ์เลยนะฮะ
มีหยังก็
นี่
บอกเด้อ
จ้าบ่ยากดอก
ขาดเหลืออีหยังก็บอกเด้อ
ไปเรื่อย
เนี่ยคือคนทำเป็นก็เหมือนทำง่ายง่ายเนาะ
หิวข้าวกลับไปตำบักหุ่งตุ่มโฮมกันอยู่ทั่วกลางพุ่นละ
เออ
บ่ยากบ่ยาก
นะ จากมะยะมะยะ
เออ
เพิ่นมาซอยงานเฮาก็ต้องดูแลเนาะ
แม่น
เออ
บ่ยากดอก
น้ำหนึ่งก็สั่งได้ นะที่ร้านกาแฟนะครับโอ้ตั้งแต่มีบาริสต้าคนใหม่นี่ ชงอร่อยมาก
เออ
อร่อย
เขาเคยเอ็ด
รวดเร็วออกทันใจ
เออ เออ
จริงนะ
เออเขาเคย
เออเพราะว่าเขามีประสบการณ์ขายมา
เออร้านมันก็อยู่หน้าเฮิรนมันน่ะเด็
เมน
มันทางปิดเดี๋ยวมันบ่ได้ขาย
เออแล้วก็
เออมันเคยเอ็ด
ชงอร่อยด้วยนะ
เออ
เข้มข้นมาก
เออ
คือกินแล้วแบบ ติดใจแต่ว่าช่วงนี้นุไดเอทค่ะ
อืม
ไดเอทของพวกหวานๆ <chuckles> นะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นก็จะง่ายนะ
อืม
เออแต่ถ้าเรานี่โอ้โห
อันนี้เขาสินี่อันเตอร์นี่มั้งอันนี้ตัวนี้เนาะ
อืมอืม พอดีมันกระเทิน พอดีกระเทิน
อืม
จะได้หนังกับบ่ได้หนังนะคะ
<chuckles> มันต้องมีการเคลื่อนไหวเนาะ นะเย็บผ้าก็ต้องมีการเคลื่อนไหวนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันจะยืนนิ่งๆไม่ได้นะ นี่นะ ก็เรียกว่าฝีมือของชาวบ้านนะ ทุกๆปีนะก็จะเป็นบ้านสรศรีนะ FC นะผู้นำชุมชนก็น่ารักนะคะ แม่บ้านน้องนิตยานะก็ประสานงานก็เก่ง นะชาวบ้านก็น่ารักมากนะ ได้ข่าวว่าปีนี้เขาจะมีรางวัลผู้ใหญ่ใจดีมอบรางวัลให้กับผู้นำชุมชนด้วยนะ ที่มาช่วยงาน นะได้ข่าวแว่วๆมานะนับถอยหลังอีก4วันนะคะ4วันแล้วอุ้ยเร็วไวมากเลย
ใช่แล้ว
4วันแล้ว6 7 8 9โอ้โห9วันที่10อ่ะ5วันไป
อืม
นะว่า5วัน
แล้ว
เดี๋ยวช่วงเช้านี้จะไปทำบุญนะจะเดี๋ยวน้องแอนจะพาลูกไปทำบุญก่อนเด้อวันเกิดเขาวันนี้
โอ้ ไปทำใช่ละ
ค่ะ
เบิร์ดเดย์
ก็จะไปบ้านสรศรีนั่นแหละไปถวายสังฆทานไม่รู้พระนุยังอยู่ไหม
อยู่
จะไปถวายสังฆทาน <laughs> ไม่กลัวเพิ่นเผื่อชาวบ้านเขานิมนต์ไปที่อื่น
อยู่
กลัวไม่ว่าง นะ ก็เดี๋ยวจะหายหน้าไปสักพักหนึ่ง เพราะทุกปีก็พากันไปทำสังฆทาน
เดี๋ยว
วันนี้ก็เป็นวันพ่อเนาะ
เออ
วันพ่อแห่งชาติอีก
เออเกิดกระตัววันพอบอก
จ้ะ
โอ้
ลูกสาวเดียวบอกหรือสอง
สอง
ลูกสาว
อันนี้คนเล็ก
คนที่อยู่น้ำนี่บอก
อยู่ด้วยกันนั่นแหละ จ้ะ โอเคนะคะ FC ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวก็ นะก็เพิ่นก็จะเริ่มทยอยเดินทางมาอีกเนาะเพราะว่าบางคนก็ยังทำธุระภารกิจอยู่ทางบ้านอยู่
เออ พวกเขาบ่ทันแล้วเวะ
นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะไป
แล้วเวะแล้ว
เอเดนก็จะพาลูกไปทำบุญก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ